จ้า แม่ตึ๋มมาฮอดบ้านแล้วเด้อจ้า มื้อเช้าบ่ได้เปิดร้าน <laughs> สวัสดี สวัสดีจ้า แม่ตึ๋มชาแนลจ้า แม่ตึ๋มก็เลยสิมาถ่ายคลิปจักหน่อยมื้อนี้ ฮอดบ้านนี่มาฮอดหมู่บ้านจ้า แต่ว่ามื้อเช้านี่แม่ตึ๋มมันบ่เปิดร้าน แม่ตึ๋มก็ขายคือเก่า มีแจ่ว มีหมูยอ มีลูกชิ้น มีผักหอมคือเก่า ผักกะหล่ำ ผักอิหยังก็มีหมดทุกอย่างล่ะจ้า มื้อเช้าแม่ตึ๋มบ่เปิด ย้านคนว่าติดโควิด แม่ตึ๋มก็เลยบ่เปิด แม่ตึ๋มก็เลยไปตรวจโควิดก่อน หมอว่าให้ไปตรวจโควิดอนามัยก็เลยไป ตรวจนี่มันก็บ่เป็นดอกจ้า แม่ตึ๋มก็เลยมาเปิดร้านหว่องบ่ายหว่องเที่ยงนี่ล่ะ ก็เลยจัดร้านไปขายไปซั่น บ่ไปตรวจหากลับคืนมานี่หาเป็นนี่ ก็ย้านหมู่เพิ่นว่าเนาะจ้าเนาะ ก็เลยมาเปิดยามมื้อแลงยามบ่ายนี่ล่ะจ้า มาเด้อ แม่ตึ๋มเปิดร้านแล้วเด้อจ้า มื้อนี้แม่ตึ๋มขายเอง เขาอิ๋วก็บ่ให้เขามาขาย ย้านเป็นโควิด ก็เลยบ่ให้เขามา <laughs> แล้วก็เปิดร้าน บักเขือก็มีเด้จ้า บักแตงก็มี บักถั่วก็มีอยู่ บักโมก็มี ยังบ่หลาย มีสองสามหน่วย มีเห็ดก่อง เห็ดหยังก็มี ทางพุ้นก็บักอึ พุ้นหนทาง มันก็เงียบไปแนวล่ะ โควิดก็ได้จ้า หมอลำเพิ่นก็เมือหมด หมอลำก็ได้ บ่มีคนอยู่ แม่ใหญ่ฝอยลาวก็เมือ กำนันแท้ลาวก็เมือบ้านคือกัน ลาวก็ตรวจโควิดแล้วก็บ่ได้เป็น ลาวก็เลยเมือ ลาวก็เลยเมือบ้าน ก็มีในถังก็มีไก่ มีหมู มีเครื่องในไก่นี่ล่ะจ้า มีปลานิลนี่ล่ะ มันก็มีบักอึ มีขนม ขนม 5 บาท ซุม 10 บาท เขาบ่ทันมาส่ง ฮะ
กักเรียบร้อยแล้วบ่
<laughs> ไปกันฉีดโควิดมา เอาไปตรวจโควิดมาแล้ว
เอาใส่บักพริกที่ใส่นี่
พริกก็พริกกัน เลยมาถ่ายคลิปว่าบ่ได้เป็นโควิดดอก ก็คือมาแต่อุดรแล้วจ้า ผู้ลูกค้าก็มาซื้อของอยู่นี่ นางกันลาวก็อยู่บ้านโนนจำปาพุ้นละ เป็นไดกันบ้านโนนจำปา
โนนจำปา
ไข้ดอกไป
จ้า ข้อยก็บ่รู้เรื่อง ข้อยอยู่ท่งนี่ยาย
ติ ก็ขายของคือเก่านี่แหละจ้า ขายบักเขือเคี้ยว พริกหยวกหยังก็มีคือเก่าล่ะ หอม หอมหัวใหญ่ ไข่ มีซุอย่างนั่นล่ะจ้า แม่ตึ๋มมาแต่อุดรแล้ว ไปอยู่ตั้งหลายมื้อ คึดฮอดบ้านคักโพด กลับคืนมาก็เลยไปตรวจโควิด โควิดก็ผ่านบ่เป็นดอกจ้า ก็เลยมาเปิดร้านขายของคือเก่า ซุมนี้ก็ซุมเป็นแนวใส่แมสก็มี สายใส่แมสก็มีเด้อจ้า ผ้าปิดปากก็มี นี่มาซุอย่าง หุ่นมาม่าเกาหลีซื้อมาเอาเด้อ เด็กน้อยเอ้ย มาซื้อเด้อนี่ ร้านแม่ตึ๋มมีซุสีจ้า ขนมก็หลายอย่าง ขนมเด็กน้อยพุ้นน่ะ มาซื้อเด้อล่ะ กันพอแล้วบ่
พอแล้ว
เจ้าไปอยู่ไส เจ้าจั่งสิว่าเจ้าบ่ได้อยู่ในบ้าน
ไปอยู่ท่ง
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 พุ้นเมียฝรั่งเก๋ลาวมาซื้อของอยู่ ลาวบ่ย้านโควิดดอก
โอ้ย เป็นแล้วก็เซาเท่านั้น
โควิดมันก็ซ่างแล้วล่ะจ้า หมอลำเป็นเขาก็เซาเรื่อยๆ แล้ว
ผู้ใดเป็นเขาก็เซาคือเก่านั่นล่ะ
ผู้อันหมอลำมันแป้งลำอยู่อันเสียงวิหคเพิ่นก็ออกมาแล้ว เมียช่างเก๋เพิ่นก็ออกมาแล้ว
ไข้หวัดใหญ่นี่เป็นตาย้านต้องไข้อันอิหยังก่อน
แม่ตึ๋มก็ย้านหลาย แม่คนก็ว่าคือบ่เปิดร้านเนาะ แม่ตึ๋มได้ยินข่าวว่ามา เปิดจั่งใดหมอว่าให้ไปตรวจโควิดก่อน ก็เลยบ่ได้เปิด เป็น 30 บาทล่ะ ลาวก็มาซื้ออยู่ ลาวก็บ่เป็นหยังดอก แม่ตึ๋มก็บ่ได้เป็นหยัง คันบ่ไปตรวจโควิดก็บ่ขายที่ของก็ได้ แม่ตึ๋มก็ย้านคือกัน ทอดนี่เพิ่นละเพิ่นสิเมียเจ้าซื้อหยังล่ะ ยายซื้อมาใหม่ๆ อยู่นั่น ขนมก็ได้ ยายก็บ่ได้ขายของหลายมื้อแล้ว แม่ฝอยเอ้ย แม่ตึ๋มมาฮอดบ้านแล้ว มาเปิดร้านอยู่นี่ล่ะ ของมื้ออื่นสิส่งไปให้ดอกจ้า สิไปกูดแก้วอยู่มื้ออื่น ของกำนันแพก็มีอยู่ มาส่งให้ลาวมื้อนี้ล่ะ ของกำนันแพก็ได้ อันนี้ 10 บาท อันนี้อันละจักบาทนี่ล่ะ ยายเบิ่งกันน่ะ ของเล่นเด็กน้อยก็หลาย เอาอยู่หม่องใดนี่หำ ตรงไหน โอ้ นี่ 5 บาท ของก็สิไปส่งให้แม่ฝอยอยู่ มื้ออื่นกัน แม่ตึ๋มยังสิไปส่งให้
ละ 10 บาท
เป็น 20 บาทละ มาเอาเงินทอน อันนี้แม่นบ่ในน้ำ ทอน 80 บาทตัว กำเอาดีๆ เอา กำเอาสี่ใบพุ้นเด้นั่นเงินนั่น กำเอามันหมด มันสิเหี่ยเด้ ใบหนึ่งน่ะมันสิเหี่ย ผักแม่ตึ๋มก็มีซุอย่างล่ะจ้า มื้อนี้ก็ได้ ประมาณจักโมงล่ะ 4-5 โมง นึกว่าแม่นเลขสิออกมื้อนี้ มันบ่แม่น <laughs> เลขออกมื้ออื่น แม่ตึ๋มยังว่าเลขออกตัวใดอยู่ คิดฮอดแม่ฝอยคือเก่าเด้อแม่ฝอยเอ้ย กำนันแพหมู่นั่นล่ะ เคซี่อยู่จั่งใดบุ ลาวอยู่ไสบุ ลาวเมียบ่บุนี่ คิดฮอดซุผู้ซุคนนั่นล่ะ เมียกักตัว เมียผู้ใดก็ย้านโควิดหมดนั่นล่ะ ก็ผ่านไปด้วยดีเนาะ แม่เฮาก็ได้ ข้อยก็ว่ามันผ่านอยู่ดอก ข้อยก็ย้านหลาย ข้อยก็เลยไปตรวจมื้อเช้า ข้อยก็เลย ข้อยก็มาเปิดร้าน มื้อนี้แม่ตึ๋มเปิดร้านแล้วอยู่ดอกเด้อจ้าเด้อ มื้ออื่นสิไปวัดอยู่ จักสิมีคนมาขายให้บ่ บ่สิไปจังหันวันพระอยู่ ทำบุญกัน ก็อยู่อุดรก็บ่ได้ไปตักบาตรจักเทื่อ ทางนี้ก็มีซุอย่างนั่นล่ะ บักพริกหยวกพริกหยังก็ได้ แม่ตึ๋มก็มีซุอย่าง มาอุดหนุนมาแม่ตึ๋มแหน่เด้อ มาซื้อร้านแม่ตึ๋มแหน่ หยังก็ได้ มีหมดซุอันซุอย่าง บ้านแคนเฮาเพิ่นก็มาอุดหนุนดีดอกจ้า บ่ได้ลืมเพิ่น มื้อนี้ก็วันอาทิตย์แหน่ มันเลยเงียบ คนไปตลาด มันก็มาซื้อเรื่อยๆ อยู่ดอกจ้า ขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ ที่ติดตามแม่ตึ๋มชาแนลจ้า ผักเพิ่นก็มาซื้อเรื่อยๆ อยู่ หยังก็มีอยู่ ปลาทูว่าสิมาส่งยังบ่ทันได้มาอยู่ ปลาทูสองเข่ง ลงคลิปใดเพิ่นก็เบิ่งให้อยู่ดอกจ้า กดติดตามแม่ตึ๋มชาแนลให้แหน่ กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้า ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงจ้า ผู้ใดติดตามก็ได้ บ่ลืมบุญคุณดอกจ้า ขอบพระคุณมากนะจ้า คลิปนี้จบไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้าเด้อ มื้อรุ่นเดี๋ยวแม่ตึ๋มลงคลิปใหม่ ไข่เค็มก็มีเด้นี่จ้า ทางกำ โอ้ย มันแดดส่อง เอาทางนี้ ทางนี้จ้าเนาะ ขอบคุณมากๆ จ้า